ที่บอกว่าเก่าแก่นะฮะ อยู่ตรงนี้นี่เอง ใกล้ๆกันหมดเลยเพื่อนๆ เอาจริงๆความสำคัญของชุมชนกุฎีจีนนะฮะเพื่อนๆ สมัยก่อนคนที่ ค้า
ชุมชนกุฎีจีน ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ถนนเทศบาลสายหนึ่ง แขวงวัดกัลยา เขตธนบุรี เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ สมัยกรุงธนบุรี ด้วยความแตกต่างทางเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรมของชุมชนแห่งนี้ คือมีทั้งชาวไทย ชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกส ชาวจีน มุสลิม และมีทั้งศาสนา พุทธ คริสต์ และอิสลาม สถานที่สำคัญภายในชุมชน ได้แก่ โบสถ์ซันตาครูส มีความเป็นมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้โปรดเกล้า ทรงพระราชทานที่ดินให้แก่ชาวไทย จีน โปรตุเกส อาศัยในบริเวณนี้ และได้มีการสร้างโบสถ์ซันตาครูสขึ้น ซึ่งเป็นอาคารไม้ ต่อมาเกิดไฟไหม้ขึ้น และได้สร้างขึ้นใหม่เป็นสถาปัตยกรรมนีโอคลาสสิกสมัยเรเนซองส์ ศาลเจ้าเกียงอันกง สร้างในสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ศาลเจ้ามีความสวยงามของเครื่องไม้ที่แกะสลักภาพจิตรกรรมฝาผนัง และที่สำคัญคือมีเจ้าแม่กวนอิมอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี และศาลเจ้าแห่งนี้ได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่น พิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีน สถานที่รวบรวมข้อมูลที่บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ และความเป็นมาของชุมชนกุฎีจีน พร้อมจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้โบราณ และชั้นบนของพิพิธภัณฑ์มีจุดชมวิวภาพโดยรอบของชุมชนกุฎีจีน นอกจากนั้นยังมีขนมขึ้นชื่อของแหล่งชุมชนนี้ ขนมฝรั่งกุฎีจีน ที่ได้สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย และรัตนโกสินทร์ตอนต้นจนมาถึงปัจจุบัน จากการเดินทางผมได้เดินทางตามตรอกเข้าไปยังพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีน เพื่อเรียนรู้ประวัติความเป็นมาของชุมชนกุฎีจีนแห่งนี้ ก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับ พิพิธภัณฑ์กุฎีจีนแห่งนี้ไม่มีค่าบริการในการเข้าชมนะครับ เป็นคนในชุมชนที่ต้องการทำพิพิธภัณฑ์ เพื่อบอกเล่าความเป็นมาของชุมชนกุฎีจีนแห่งนี้ และบันทึกเรื่องราวถึงความเป็นมาของชาวสยามโปรตุเกสแนะนำว่าควรเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์นี้มากๆ ตัวพิพิธภัณฑ์เป็นบ้านเก่าที่มีการบูรณะแล้วเปิดให้เข้าชม มีทั้งหมด สาม ชั้น ชั้นล่างมีบริการกาแฟและของที่ระลึกเราก็สามารถที่จะอุดหนุนกันได้ เพราะว่าเขาให้ชมฟรีเนาะอันนี้นะครับ แล้วก็ชั้นที่สองเป็นห้องจัดแสดงเรื่องราวความเป็นมาของชาวโปรตุเกสในประเทศไทย และที่มาของชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสชั้นที่สามนะครับ เป็นจำลองห้องนอนสมัยก่อนที่มีเตียง โต๊ะ และการจัดแสดง รวมถึงโต๊ะอาหารนะครับ ที่ จัดแสดงอยู่ และด่านฟ้านะครับ เป็นจุดที่ชมวิว ชุมชนกุฎีจีนได้อย่างทั่วรอบด้านนะครับ ก็จะมองเห็นในส่วนของวัดกัลยา เห็นศาลเจ้านะครับ ไล่ไปถึงโบสถ์ซันตาครูส ก็ถือว่าวิวดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของวัดกัลยาณิมิตรเป็นพระอารามหลวงนะครับ สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม สถาปัตยกรรมเป็นมีการนำเอาศิลปะจีนเข้ามาประกอบ และมีการตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบที่มีหอกลองแบบจีนและหอระฆังแบบไทย มีอาคารเก๋งจีนสามหลังด้านริมแม่น้ำ มีพระวิหารหลวงอยู่ระหว่างพระอุโบสถและศาลาการประเรียนพระประธานภายในพระวิหารหลวงนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ชื่อว่าพระพุทธรูปไตรรัตนนายก ชาวบ้านมักจะเรียกว่าหลวงพ่อโต ส่วนชาวจีนเรียกว่าสัมปอกง จากวัดกัลยาเดินไปทางท่าเรือ จะเห็นทางเดินเรียบแม่น้ำเจ้าพระยา หากเดินทางประมาณหนึ่งร้อยเมตร ก็จะเจอศาลเจ้าเกียนอันเก่ง ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ย่านกุฎีจีน ประวัติความเป็นมามีการสร้างศาลเจ้านี้ในบริเวณชุมชนชาวจีน แต่เดิมมีสองศาล ต่อมาในรัชกาลที่สาม ศาลเจ้าได้ทรุดโทรมลงมาก จึงได้มีการรื้อถอนศาลเจ้าเดิมและมีการสร้างใหม่รวมเป็นศาลเดียว มีเจ้าแม่กวนอิมสลักด้วยไม้เป็นองค์ประธานในศาลเจ้า และบริเวณด้านในมีภาพฝาผนังที่สวยสดงดงาม แต่ก็น่าเสียดายนะครับ บริเวณด้านในทางศาลเจ้าห้ามถ่ายรูป ประวัติของโบสถ์ซานตาครูส เมื่อพระเจ้าตากสินชนะสงครามกอบกู้เอกราชสำเร็จ ได้สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี ก็ได้พระราชทานที่ดิน ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ให้แก่ชาวโปรตุเกส มีการสร้างโบสถ์เป็นโบสถ์ของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกที่เรียกกันว่าพวกคริสตัง ในครั้งแรกสร้างเป็นโบสถ์ไม้ต่อมาไฟไหม้เสียหายก็ได้สร้างขึ้นใหม่ โบสถ์ที่เราเห็นในปัจจุบันมีการสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้า มีสถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์ผสมผสานนีโอคลาสสิก ยอดโดมทรงกลม มีลักษณะคล้ายกับโดมของมหาวิหารฟลอเรนซ์ ประเทศอิตาลี กระจกสีประดับด้านใน ซึ่งนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส ชุมชนกุฎีจีน หรือย่านกุฎีจีน ก่อนนี้เคยเป็นสถานที่ที่พ่อค้าชาวจีนใช้เป็นจุดตรวจสภาพเรือและสินค้าก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา ต่อมาก็มีทั้งพ่อค้าชาวฝรั่งและมุสลิมเข้ามาใช้พื้นที่บริเวณนี้ด้วย ชุมชนกุฎีจีนถือว่าเป็นศูนย์รวมทางศาสนา ความเชื่อและวัฒนธรรมที่มีอยู่ร่วมกันอย่างปองดองกว่า สองร้อย ปี ซึ่งปัจจุบันผู้อาศัยหลักๆจะเป็นชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกส และพระเจ้าตากสินทรงอนุญาตให้ชาวโปรตุเกสได้ตั้งถิ่นฐานในย่านกุฎีจีน หากใครที่ได้ไปเที่ยวอยากให้ลิ้มลองขนมฝรั่งกุฎีจีน ซึ่งเป็นลูกผสมระหว่างจีนกับฝรั่ง นอกจากนั้นยังมีกราฟฟิตี้ที่บ่งบอกเรื่องราวและจุดเด่นของชุมชน และมีพิพิธภัณฑ์ที่คอยบอกเล่าเรื่องราวของชุมชนอีกด้วย
อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นแผนที่โอ้ตั้งแต่ เขาเรียกว่า พุทธศักราชสองพันอ่ะ ห้าสิบสี่อ่ะ เพื่อนๆดูดูตรงนี้ดิ อันนี้อาณาจักร ล้านนา เชียงใหม่ เชียงราย แล้วก็ไปทางนู่น นะฮะ อาณาจักรหงสา นะครับ หงสาวดี เพื่อนๆดูนี่ สุโขทัยนะ ไม่ใช่เล่นๆนะเพื่อนๆ อาณาจักร ตรงนี้นะฮะ ที่ที่ที่จะมาเป็นสยามเนี่ย มันรวมหลายจังหวัดเนาะ และดูแผนที่ อันเนี้ย แผนที่สีแดงเนี่ยเมื่อก่อนเป็นของ รู้สึกว่าน่าจะเป็นต้องเป็นของเราแหละ เพราะมันนานละ อันนี้ฝรั่งน่าจะเป็นคนทำไว้นะฮะ นี่ครอบคลุมไปถึง ไซบุรีเนาะ ชัย ชัยยา อาณาจักร นครศรีนะฮะ ไซบุรี นี่ ไซบุรี เกาะหลีเป๊ะ อะไรพวกเนี้ย ภูเก็ต เกาะหลีเป๊ะ มาลายู มาเล ดู โอ้ เนี่ย ความยิ่งใหญ่ สมัยก่อนยังไม่มีคำว่าไทยนะ เพื่อนๆ จะใช้คำว่าสยามประเทศนะ จะใช้คำว่าสยาม พอหลังๆมาก็รวมเนาะ รวมประเทศเป็นไทย